ตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันพร้อมๆกันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายๆ ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ที่กลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้อง หยุดใจนิ่งอย่างเบาๆ สบายๆ จะตรึกระลึกนึกถึงองค์พระก็ได้ ดวงแก้วใสๆก็ได้ หรือจะไม่นึกอะไรเลย วางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ หยุดนิ่ง เบาๆ สบาย หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ เราจะตามระลึกนึกถึงบุญที่เราทำมาทั้งหมด ของวันนี้ เพื่อจะได้ไปเชื่อมโยงบุญเก่าของเรา นำมา อธิษฐานจิตเป็นอธิษฐานบารมี ตั้งผังสำเร็จ ติดไปใน ภพเบื้องหน้า เพราะเรายังต้อง เวียนว่ายตายเกิดสร้างบารมีกันอยู่อีก ยาวไกลทีเดียว ก็จะไปถึงที่สุดแห่งธรรม การไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้นต้องมีบารมีมาก บารมีน้อยนะ ไปไม่ได้ บารมีจะมากได้ มันก็ต้องสั่งสมกันมากๆ ทั้งทำด้วยตัวเอง แล้วก็ไปชวนคนอื่นก็ทำด้วย บารมีทั้งสิบทัศ สามสิบทัศ ให้มันครบถ้วนบริบูรณ์ ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ในสามระดับ ทั้งระดับธรรมดา ท่ามกลาง แล้วก็ระดับ ที่ สูงสุด ขั้นอุทิศชีวิตทีเดียว ทีนี้บารมีเราจะสร้างได้มาก มันก็ต้องมีอุปกรณ์ในการสร้าง ต้องมีทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย พวกพ้องบริวารสิ่งแวดล้อม อย่างนี้เป็นต้น หรือยุคสมัยที่เราไปเกิดสร้างบารมีเนี่ย ตรงนี้สำคัญนะจ๊ะ ถ้าเรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีพร้อม มันก็จะสร้างบารมีได้สะดวกสบาย เมื่อสร้างบารมีสะดวกสบาย บารมีก็ได้ง่าย ได้เยอะ มันก็เต็มเปี่ยมได้เร็ว ไม่ขลุกขลัก ทีนี้อุปกรณ์ในการสร้างบารมีในภพต่อไปนะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันเราจะต้องประกอบเหตุให้ดี เพื่อที่จะไปเป็นผลต่อไปในอนาคต ถ้าเราตั้งความปรารถนาอย่างเดียว โดยไม่สั่งสมบารมี มันก็เป็นไปไม่ได้ มันต้องประกอบเหตุ ในการสั่งสมบุญบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันทีเดียว ซึ่งทุกท่าน ก็ทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในการ ไปชักชวนคนมา ติดจานดาวธรรม เพื่อฟังธรรม ซึ่งแน่นอนการไปทำอย่างนี้เนี่ย บางรายก็ง่าย บางรายก็ยาก แต่ทุกคนก็ ไม่ได้คิดว่ามันยากหรือว่ามันง่าย คิดแต่เพียงว่าจะต้องทำให้ได้อย่างเดียว นั่นก็เป็นสิ่งที่ ถูกหลักวิชาของการเกิดมาสร้างบารมี ดังนั้นภพต่อไปในอนาคต เมื่อเรายังเป็นจะต้องเกิดมาสร้างบารมี มันต้องพร้อมนะลูกนะ มันต้องพร้อม เราดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดมากันหลายชาติ ดูผลในปัจจุบัน ซึ่งเนื่องมาจากเหตุในอดีต ที่เราได้ประกอบเอาไว้ คือทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเอาไว้ เราดูผลปัจจุบัน ว่าเรามีความสมบูรณ์มากน้อยเพียงไร ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ครอบครัว พวกพ้องบริวาร ธุรกิจการงาน เราจะเห็นว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ บางครั้งก็ราบรื่น บางครั้งก็รุ่งเรือง บางครั้งก็ร่วงโรย สลับกันไปอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็เจอคนที่ ที่ดี เดี๋ยวก็เจอไม่ดี เดี๋ยวก็เจออุปสรรค อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราสังเกตดู ดูปัจจุบันระลึกชาติปัจจุบัน ตั้งแต่เราเกิดมา จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้ ซึ่งเราจะเข้าใจได้ง่ายกว่าภพในอดีต ที่เรายังมองไม่เห็น เพราะเรายังไม่มีธรรมจักขุ ยังไม่มีญาณทัศนะ แต่ปัจจุบันก็พอที่จะสาวไปหาเหตุได้ ว่าเราประกอบเหตุอะไรมาบ้าง เนี่ยดูปัจจุบันเนี่ย บางครั้งสมหวัง บางครั้งผิดหวัง บางครั้งทำท่าจะได้ บางครั้งก็ได้ อย่างเนี้ยให้สังเกตดู ภพชาติต่อไปเนี่ยเราจะให้มาเป็นอย่างชาตินี้เนี่ยไม่ได้แล้ว มันจะไม่ทันการกัน จะมัวมาทำมาหากินกัน ซึ่งมันก็จะหมดเวลาไปนะ การทำมาหากิน การทำมาค้าขายเนี่ย มันมีทั้งคู่แข่ง มีทั้งคู่แค้น มีทั้งสิ่งที่เราควบคุมได้ แล้วก็ควบคุมไม่ได้ พูดง่ายๆคือมันยังมีขอบเขตจำกัดอยู่ ภาวะบ้านเมืองสถานการณ์ของโลก กรรมของเรา กรรมของเพื่อนมนุษย์อะไรสารพัด เราก็จะหมดเวลาไปกับการทำมาหากิน การทำมาค้าขายและเพลิดเพลิน มันก็เสียเวลาในการสร้างบารมี จะเกิดพลาดพลั้งไปดำเนินชีวิตผิดพลาดมันก็ไปอบายไปถอยหลังไปอีก หรือไม่ไปอบายแต่มันไปอยู่ในคนละภพภูมิกัน กับภูมิของบรมโพธิสัตว์ มันก็คนละวงจรกันอีก พลัดกันอีก ก็จะเกิดมาเจอกันอีกมันยาว เรายังบังคับบัญชาตรงนี้ไม่ได้ เพราะเรายังเป็นบ่าวเป็นทาสของเขา ของพญามาร ยังตกเป็นเฉลยอยู่ แต่อยู่ในระดับเฉลยผู้รู้ ที่พอมีโอกาสที่จะพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของเขาได้ ดังนั้นชาตินี้เราต้องประกอบเหตุให้ดี สั่งสมแต่ความดีให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะชีวิตทางโลก ที่จะให้มันบริสุทธิ์บริบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเพชรที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลยทุกเม็ดมันยาก ก็ทำให้มันดีให้มันมากที่สุด แต่ไม่ดีมันก็ติดกันมา เพราะเรายังมีชีวิตเป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสอยู่ ภพต่อไปก็ต้องพร้อม คือจะมามัวเสียเวลาทำมาหากินทำมาค้าขาย ให้เรามีทรัพย์เนี่ย ไปคอยท่าเราอยู่ คือเกิดมาก็สมบูรณ์เลย พร้อมที่จะสร้างบารมีเลย เรื่องนี้เนี่ย มันอยู่ในวิสัย ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน ฟุ้งฝัน เพราะเรื่องผู้ที่มีความพร้อมอย่างนี้มีมาแล้วในอดีต นับครั้งไม่ถ้วน ที่เกิดมามีสมบัติตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น ให้ได้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น มีอย่างนี้นับครั้งไม่ถ้วน ซึ่ง พอเราสาวเหตุ ที่มาของผล ที่เกิดขึ้นดังกล่าวนี้ ก็ปรากฏว่าเขาสร้างมหาทานบารมี ในทักขิเนยบุคคล และทำ แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันกัน ทำในเนื้อนาบุญ ในบุญญาเขตของทักขิเนยบุคคล คือผู้ที่มีธรรมกายหรือมีศีลมีธรรมเป็นหลัก ส่วนการสงเคราะห์โลกนั้นเป็นส่วนประกอบ ที่ทำกับมนุษย์ทั่วๆไปทุศีลบางคนยากคนจนหรือสัตว์เดรัจฉาน แต่หลักใหญ่ที่ทำให้เขาได้สมบัติตักไม่พร่องนั่นแหละ ทุกท่านทำกับทักขิเนยบุคคล ซึ่งมีเกิดอยู่ได้ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น คือท่านผู้รู้ ที่หมดกิเลส แล้วนะอย่างพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ หรือ สงฆ์โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ในคำสอนอื่นมันไม่มี ไม่ใช่เราจะยกของเราไปข่มคนอื่นก็ไม่ใช่ แต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้น ทำกับผู้ที่บริสุทธิ์กายวาจาใจถ้าทำให้จำกิโล ซึ่งเป็นแหล่งแห่งพลัง แห่งความบริสุทธิ์ ที่เรียกว่าพลังบุญนั่นแหละ ก็เป็นคุณเครื่องแห่งความสุขและความสำเร็จ ทำให้ได้มาซึ่งสมบัติ ตักไม่พร่อง ขุมทรัพย์เกิดในทิศทั้งสี่บ้าง เกิดตรงนั้นตรงนี้บ้าง เกิดในที่ที่ไม่ควรเกิดบ้าง ในที่ควรเกิดบ้าง ในน้ำบ้าง พื้นดินบ้าง ในอากาศบ้าง ในอากาศที่เราจะนึกไม่ออกเลย มันมาได้อย่างไร แต่เรื่องของบุญเนี่ยมันอจินไตย บันดาลมันสามารถ ทำให้เกิดขึ้นได้ นี่ก็คือเรื่องราวของผู้มีบุญในกาลก่อน ที่ท่านทำผ่านมาแล้ว สังสารวัฏนี้ไม่มีอะไรใหม่ ยุคนี้เนี่ย เนื้อนาบุญยังมีอยู่ อายุพระศาสนายังมีอยู่ ถ้าเรามีศรัทธา มีความพร้อม มีไตรยธรรม และทำถูกหลักวิชา ทั้งด้วยตัวเอง แล้วก็ไปชวนคนอื่นด้วย ก่อนทำก็ ใจใส กำลังทำก็ใจใส หลังทำแล้วก็ปลื้ม ไม่เสียดาย ปลื้มไม่หาย เพราะถูกหลักวิชา สมบัติเหล่านั้นน่ะ ซึ่งมันเป็นของกลางของโลก เราก็มีสิทธิ์ที่จะครอบครองได้ ในภพชาติต่อไปในอนาคต และมีทรัพย์แล้วก็จะไม่ประมาทจะสอนตัวเองได้ เพราะว่าเราตั้งความปรารถนาจะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม บรรลุมรรคผลนิพพาน ดวงปัญญาตรงนี้จะกระตุ้นเตือนให้ เรา ใช้ทรัพย์ที่เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี จะไม่หวงแหน จะไม่ตระหนี่ จะไม่เสียดาย แต่ว่าจะใช้อย่างเกิดประโยชน์ทุกเม็ดเงิน อย่างนั้น เราอยู่ในยุคที่ เราสามารถ สร้างผังสำเร็จในอนาคตได้ หรือ ออกแบบชีวิตในอนาคตได้ ก็ต้องรีบตักตวงเอานะลูกนะ สั่งสมบุญกันให้มันเต็มที่ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น ทำด้วยตัวเองโดยชวนคนอื่นก็ทำด้วย อย่าไปกลัวอุปสรรคอันใดทั้งสิ้น เนี่ยผู้มีบุญในกาลก่อนเขาก็เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เมื่อเขาทำได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ ดังนั้นในช่วงนี้ เป็นช่วงที่เราจะมาตามระลึกนึกถึงบุญ โดยการทำใจหยุด ใจให้มันนิ่ง ให้ใจใสใส หยุดนิ่งๆนานๆ เพื่อที่ เราจะได้ตามระลึกนึกถึงบุญและก็อธิษฐานจิต ให้บุญส่งผลทั้งปัจจุบัน แล้วก็ส่งผลในอนาคต บุญ ส่งผลถึงหมู่ญาติบรรพบุรุษบุพการี ที่ละโลกไปแล้ว กับบุญที่เราจะอุทิศให้กับคู่กรรมคู่เวรของเรา ที่เราคุ้นกับคำว่าเจ้ากรรมนายเวร ที่จริงก็คู่กรรมคู่เวร ซึ่งเราไปเบียดเบียนเขา จะด้วยความเจตนาหรือไม่เจตนา รู้หรือไม่รู้ก็ตาม จะได้เอาบุญเนี่ยอุทิศไปให้เขา หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหาย หรือแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำวัน อาทิตย์ ทุกๆอาทิตย์ โดยเฉพาะอาทิตย์ต้นเดือนซึ่งเป็นบุญใหญ่ บุญศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ เนี่ยเราก็จะได้ระลึกนึกถึง บุญที่ เราทำกันมาตั้งแต่เช้า เรื่อยมากระทั่งบัดนี้ ด้วยใจที่ใสใส ด้วยใจที่เบิกบาน ด้วยใจที่แช่มชื่น ฉุดใจกันไปอย่างนี้นะลูกนะ ผู้ที่ได้เข้าถึง ดวงธรรมหรือพระในตัว ด้วยกายภายในเนี่ย ก็จะเข้าใจตรงนี้ได้ดีกว่าผู้ที่ยังเข้าไม่ถึง เพราะมันจะเห็น เป็นดวงใส ของดวงธรรมกายภายใน เห็นพระธรรมกายในตัว ที่สุขใสสว่างไสว ในกระแสทานในบุญจะมาติดอยู่ในกลางนั่นแหละ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไปเป็นทิพยสมบัติ ในสุคติโลกสวรรค์ ไปเป็นวิมาน ไปเป็นบริวาร ไปเป็นอาหารทิพย์ เป็นสวนเป็นสระเป็นราชรถ มีเครื่องอลังการอะไรต่างๆเยอะแยะ อย่างยาวนานทีเดียว สังคม ของสุคติโลกสวรรค์ก็เอาไว้โชว์กัน ก็จะพูดคุยกันแต่เรื่องที่ดีๆ จะสนุกสนานเพลิดเพลินเขาเอาไปไว้ตรงโน้น ตอน อยู่ในสุคติโลกสวรรค์ ในเมืองมนุษย์เป็นเมืองสร้างบารมี ก็ต้องว่ากันเรื่องสร้างบารมี สุคติโลกสวรรค์เป็น ภพที่เสวยผล ของการกระทำจากเมืองมนุษย์ เราก็ต้องใช้ให้มันถูกสถานที่ ถ้าจะเอาในเมืองมนุษย์เป็นที่เสวยผลบุญ เดี๋ยวบุญเก่ามันก็จะหมดไป เพราะใช้ผิดที่ ที่สร้างบารมีสร้างบุญมันก็ต้องสร้างบุญสร้างบารมี ที่เสวยผลบุญมันก็ต้องไปเสวยผลบุญ เวลาบุญส่งผลนี่จะปลื้มจะมีความสุข เราจะเห็นแต่ของสวยๆงามๆสดชื่นทั้งนั้น ทั้งเห็นทั้งได้ยิน ดมกลิ่นลิ้มรส ถูกต้องสัมผัส อารมณ์ที่ สดชื่นเบิกบาน เวลาผลบุญมันส่งผล ในสุคติโลกสวรรค์ ซึ่งเป็นส่วนของบุญก็ใช้นาน เห็นวิมาน เป็นทองประดับรัตนชาติ มีบริวาร มีหัวหน้าบริวาร มีอาหารทิพย์ ที่แตกต่างจากอาหารในเมืองมนุษย์ แล้วมากก็ด้วยจำนวนมากปริมาณมาก มีเครื่องประดับ มี ดนตรีที่เป็นทิพย์ บรรเลง ไม่มีสิ่งปฏิกูลในที่นั้น แล้วเขาไว้เที่ยวไว้ชมไว้โชว์กัน ในสถานที่ตรงนั้น ใครมีบุญมาก เวลาออกจากวิมานในระหว่างทางนะ ไปด้วยเทวรถ รถของเทวดา ก็จะใหญ่โตอลังการ ไปเป็นขบวนใหญ่ ผู้มีบุญน้อยก็ต้องหลบกันอยู่ข้างทาง ผู้มีบุญมากก็จะมีรัศมีมาก บริวารมาก ทิพยสมบัติมาก วิมานก็ใหญ่โตโอฬาร ใหญ่โต ถ้าเข้าไปในเทวสภาก็จะได้รับเกียรติยกย่อง อยู่ข้างหน้า คล้ายๆมนุษย์อย่างเงี้ย แต่ว่ามีความสะดวกสบายมากกว่ากันเยอะ สวยๆงามๆ ทั้งสวนทั้งสระ ถนน ถนนเป็นทองเป็นเงินเป็นประดับรัตนชาติ สวนสระผลหมากรากไม้ ที่เป็นทิพย์ ก็สวยงาม ไม่ต้องมาเสียเวลามาปอกมาหั่นมาอะไร แค่นึกนึกคิดคิดมันก็สำเร็จแล้ว สำเร็จด้วยใจ ที่ประกอบไปด้วยบุญ ซึ่งสั่งสมตอนเป็นมนุษย์ เรามุ่งไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ก็จะต้องสั่งสมบุญให้มันมาก แค่ปิดอบายก็ว่ายากแล้วไปสวรรค์ยิ่งยากกว่า สวรรค์หกชั้น ชั้นดุสิตก็ยิ่งยาก และดุสิตบุรีวงบุญพิเศษไม่ต้องพูดถึง เราจึงจำเป็นต้องสั่งสมบุญกันให้มันเยอะๆ ให้มันมาก เพราะเดี๋ยวก็ วันเดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวมันก็ จะหมดเวลาในเมืองมนุษย์แล้ว ทำอะไรก็ต้องทำที่ตอนที่เรามีความพร้อมนะลูกนะ และชีวิตในปรโลก ไม่มีการทำมาหากิน คือไม่มีธุรกิจการงาน จะค้าจะขาย ทำไร่ไถนาทำสวนอะไรมันไม่มีนะ ถ้าอดก็อด นานทีเดียว ทุกข์ทรมานมาก ถ้าไม่มีบุญเนี่ย อาหารที่เขาวางไว้กินก็ไม่ได้ มันหายไป นี่เรื่องมันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาต้องเรียนรู้กัน แต่ถ้าไปอบายเนี่ยมันทุกข์มาก เราอย่าไปเสี่ยงเลย กับชีวิตในอบาย ซึ่งไปถึงตอนนั้นแล้วก็ ไม่มีอุทธรณ์ฎีกาแล้ว เพราะเขาฟ้องกันด้วยภาพ และความหมองความใสของใจ มันเป็นกฎเกณฑ์กติกาของสังสารวัฏ เพราะฉะนั้น ต้องปลอดภัยไว้ก่อน โดยการละชั่ว ทำดีทำใจให้ใสๆ หรือฟังง่ายๆก็คือสั่งสมบุญให้มันเยอะๆ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทั้งด้วยตัวเอง ชวนคนอื่นก็ทำด้วย อย่างที่เราได้กระทำผ่านมา แต่ก็ต้องทำให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เป็นสิ่งที่เราควรกระทำ และการปฏิบัติธรรมก็ต้องทำให้มันสม่ำเสมอ เพราะว่ามันเป็นทางมาแห่งความสุขทางเดียวเท่านั้นแหละ ที่มันสุข ยิ่งกว่าสุขใดๆทั้งสิ้น สุขจากการให้ทานว่าสุขแล้ว สุขจากการรักษาศีลสุขกว่า แต่สุขจากการรักษาศีล ยังสุขน้อยกว่าใจหยุดนิ่ง เห็นแสงสว่างเห็นดวงใสๆ มันเป็นสุขที่ มันขยายไปสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อ และกว้างออกไป มันอิ่มมันเต็ม แต่ทั้งสามอย่างก็ต้องไปด้วยกัน ต้องทำมันครบทุกอย่าง ถ้าเราปฏิบัติธรรมะได้ คือใจหยุดนิ่งได้ เห็นดวงธรรม เห็นกายภายในหรือองค์พระ มันจะปลื้มตลอดทั้งวันทั้งคืน ทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ใจมันใส มันมีความสุข อยู่ภายในลึกๆ เพราะนั้นอย่าไปขี้เกียจนั่งธรรมะกันนะจ๊ะ ต่อจากนี้ไปเราก็นึกถึงบุญให้ใจนิ่งๆ แล้วเราจะนึกอุทิศบุญกุศล ให้กับบุคคลใด บิดามารดา ปู่ย่าตายายหมู่ญาติ หรือใครก็แล้วแต่ อุทิศเจาะจงไปเลย แล้วก็อุทิศรวมๆรวมไปทั้งหมด เราอธิษฐานจิตไปนึกไป อธิษฐานจิตให้ที่สำหรับภพปัจจุบันนะจ๊ะ ให้เรามีสมบัติ ได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้นะ ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สร้างบารมี ประกอบธุรกิจการงานอะไรก็ให้สำเร็จเป็น อัศจรรย์ ที่เป็นสัมมาอาชีวะ ประพฤติธรรมก็ให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายอย่างนี้เป็นต้น เราอธิษฐานไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างทำกันไม่เงียบๆนะลูกนะ